สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมปีที่ห้าทุกคน เป็นไงบ้างคะสบายดีไหม คิดถึงคุณครูบ้างไหมคะ อ่าคุณครูยังคิดถึงนักเรียนอยู่เสมอนะรอวันที่นักเรียนเนี่ยจะเข้ามาเรียนนะคะในวันเปิดเทอม วันนี้นะคะเป็นสัปดาห์แรกที่เราจะได้เรียนนะคะออนไลน์ใบงานชุดที่หนึ่ง วันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนเรื่องพยางค์และคำ ก่อนอื่นนะคะนักเรียน ลองฟังเพลงนี้นะคะ ถ้าใครร้องได้ก็ร้องตามอาเชิญรับฟังค่ะ
คำและพยางค์นั้นมีความหมายต่างกัน ศึกษาเร็วพลันคำที่ใช้นั้นหลากหลายทุกคำที่เรามีใช้ ความหมายก็มีกันอยู่ ส่วนพยางค์จงคิดและจำเร็วหนู แต่ละครั้งเป็นเสียงดังกูมีความหมายอยู่หรือไม่มีความหมายแต่ละครั้งเป็นเสียงดังกูมีความหมายอยู่หรือไม่มีความหมาย คำและพยางค์นั้นมีความหมายต่างกัน ศึกษาเร็วพลันคำที่ใช้นั้นหลากหลายทุกคำที่เรามีใช้ ความหมายก็มีกันอยู่ ส่วนพยางค์จงคิดและจำเร็วหนูแต่ละครั้งเป็นเสียงดังกูมีความหมายอยู่หรือไม่มีความหมายแต่ละครั้งเป็นเสียงดังกูมีความหมายอยู่หรือไม่มีความหมาย
อ่าเป็นไงคะนักเรียนร้องได้ไหมลูก อ่าถ้านักเรียนร้องไม่ได้ก็ลองเปิดใน YouTube ดูนะคะในวันเปิดเทอมเราจะมาร้องกันนะลูกนะเอาวันนี้นะคะลูกคุณครูจะมาสอนนักเรียนเรื่องพยางค์และคำ อ่าพยางค์คืออะไร พยางค์ก็คือ เสียงที่เปล่งออกมาแต่ละครั้งมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้นะคะ พยางค์คือเสียงที่เปล่งออกมาแต่ละครั้งมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้ แต่คำคำที่เปล่งออกมาแล้วต้องมีความหมาย กี่พยางค์ก็ได้นะลูกนะความแตกต่างระหว่างพยางค์กับคำนะ คำคือเสียงที่เปล่งออกมาแล้วต้องมีความหมายด้วยเช่น นะคะพยางค์ก่อนพยางค์นะคะเช่นคำว่ามะละโก ถ้าเราแยกออกมาเช่นมะมีความหมายไหมไม่มีความหมายละละก็คือการเลิกนะคะกอกอก็คือกลุ่มคำที่แตกออกมา จากกลุ่มเดียวกันเมื่อรวมทั้งสามคำนี้นะคะก็รวมเป็น หนึ่งคำ เช่นมะละโกเป็นหนึ่งคำนะคะต่อไปคำที่สองคำว่าสับปะรด สับก็คืออะไรสับก็คือการทำให้ละเอียดปะก็คือการพบเจอ รสรสก็คือหมายถึงการเท การฉีดนะคะการสาดน้ำเพื่อให้เปียก นะเมื่อรวมก็ เป็นสับปะรดก็กลายเป็นชื่อผลไม้แล้วใช่ไหมคะทีนี้เราสรุปได้ว่าพยางค์คือเสียงที่เปล่งออกมา มีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้แต่คำเมื่อเปล่งออกมาแล้วต้องมีความหมาย นะ คำ คำนะคะอย่างเช่นคำว่าส้ม แตงโม ข้าวเหนียว ทุเรียน นะเมื่อแยกออกมาเช่นข้าวข้าวเหนียวเหนียวทุเรียนเป็นหนึ่งคำแต่สี่พยางค์นักเรียนเข้าใจนะคะ อ่ะต่อไปให้นักเรียนมาเปิดดู ใบความรู้ชุดที่หนึ่งใบงานชุดที่หนึ่งนะคะ อ่ะเรามาดูนะคะเมื่อเรียนเข้าใจแล้วลูกก็มาดูนะคะว่าข้อที่หนึ่งชื่อของจังหวัดในประเทศไทยที่มีสองพยางค์ ชื่อจังหวัดของประเทศไทยที่มีสองพยางค์เช่นอะไรเอาง่ายๆรอบตัวเรา เช่นจังหวัดของเราคืออะไรอะลูกพังงา อ่าภูเก็ตอ่ะเหลืออีกอันลูกก็เติมไปเองนะคะเอาจังหวัดที่อยู่ใกล้ๆเรานี่แหละมีเยอะแยะไป ต่อไปสามพยางค์ชื่อจังหวัดเหมือนกันเช่นจังหวัดอะไร อ่ะยกตัวอย่างเช่นสุโขทัย อืม ถ้าลูกบอกว่าพิษณุโลกได้ไหมพิษณุโลกกี่พยางค์สี่พยางค์พิษณุโลกสี่พยางค์ไม่ได้ต้องสามพยางค์เช่นสุโขทัย ชัยภูมิอย่างเงี้ยนะ เอาพลิกมาด้านหลังแผนที่ด้านหลังนะคะในข้อที่สองชื่อผลไม้โอ้ยง่ายมากเลยลูกหนึ่งพยางค์เช่น ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูผลไม้ใช่ไหมอะไรบ้างนะลูก เงาะหนึ่งพยางค์ใช่ไหมแต่ถ้าทุเรียนได้ไหมลูกไม่ได้ทุเรียนหนึ่งคำสองพยางค์ มีนะคะนักเรียนสามารถหาได้เลย หนึ่งพยางค์ต่อไปสองพยางค์อ่าสองพยางค์นี่เยอะแยะมากเลยชื่อผลไม้นะคะสองพยางค์เช่น แตงโม อ่ะแล้วอะไรอีก เอาว่ามาสิ อะไรอีกอ่ะลูกเติมไปเลยนะถ้าเติมได้ลูกก็เติมไปเลยต่อไปชื่อเดือนที่มีสามพยางค์เดือนไทยมีทั้งหมดสิบสองเดือนใช่ไหมอ่ะเดือนที่มีสามพยางค์เช่นมีนาคมอะไรอีกอ่ะลูกลองนึกดูเช่นเดือนอะไรอีกอ่าลูกได้เติมไปเลยนะลูกนะอีกสองเดือนเติมไปเลย ต่อไปสี่พยางค์ สี่พยางค์ ในเดือนไทยนี่แหละมีนะคะมีครบเลยค่ะอ่ะยกตัวอย่างให้หนึ่งเดือนเช่นเดือนมกราคมใช่ไหมมกราคมสี่พยางค์อีกสองเดือน เช่นเดือนอะไรบ้างคะ เติมได้ไหมถ้าลูกทำแบบใส่ไปเลยลูกใส่ไปเลยอ่ะง่ายไหมคะนักเรียนครูว่าไม่ยากนะคะใบงานที่หนึ่งเป็นคำพื้นพื้นและก็สิ่งที่อยู่รอบตัวเรานี่แหละครูหวังว่านักเรียนทุกคนเนี่ยคงทำได้ถ้านักเรียนมีปัญหาอะไรนะลูกนะ อ่ะไลน์ถามในกลุ่มได้เลย นะลูกนะสำหรับวันนี้เราก็ คุณครูขอจบเพียงแค่นี้แล้วก็เราจะเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์ที่สองนะลูกในสัปดาห์ที่สอง เรานักเรียนก็มารับใบงานจากคุณครูอีกครั้งหนึ่งกลับไปทำนะคะไม่ยากสำหรับวันนี้คุณครูขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ